นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับคนตัดไม้ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งหนีนายพรานล่าเนื้อมา และได้พบกับคนตัดไม้จึงเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ช่วยข้าด้วยได้โปรด คนตัดไม้จึงพาสุนัขจิ้งจอกเข้าไปซ่อนที่ข้างกระท่อม เมื่อพวกล่าสัตว์มาถึงก็ถามคนตัดไม้ว่า เจ้าอยู่แถวนี้ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกวิ่งมาบ้างหรือไม่ ไม่เห็นเลยเพื่อนเอ๋ย คนตัดไม้ปฏิเสธ แต่ก็ชี้นิ้วไปทางข้างกระท่อม พวกล่าสัตว์ไม่เข้าใจสัญญาณบอกใบ้นั้น จึงพากันกลับไป สุนัขจิ้งจอกรออยู่อีกสักครู่ ก็ออกจากที่ซ่อนแล้ววิ่งผ่านหน้าคนตัดไม้ไป คนตัดไม้จึงร้องขึ้นว่า ข้าช่วยชีวิตเจ้า เจ้าไม่ขอบคุณข้าบ้างหรือ ก็ลิ้นของเจ้าน่ะไม่ตรงเหมือนนิ้วของเจ้าเลยนะสิ แล้วจะให้ข้าขอบใจได้อย่างไร สุนัขจิ้งจอกกล่าวและก็วิ่งเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ซื่อย่อมไม่มีผู้ใดนับถือ